สงครามการค้าและนโยบายภาษีของประธานาธิบดีทรัมป์กำลังเข้าสู่ช่วงเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ซึ่งไม่ได้ส่งผลลบอย่างที่หลายคนคาดคิดแต่มีแง่มุมเชิงบวกที่อาจพลิกโฉมเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่หลายคนยังไม่ทันได้จับตา รองศาสตราจารย์ดรอนุสรณ์ธรรมใจ ผู้ดำรงตำแหน่งคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ และผู้อำนวยการศูนย์วิจัยเศรษฐกิจดิจิทัล การลงทุน และการค้าระหว่างประเทศ DEIIT แห่งมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ได้เปิดเผยอย่างละเอียดว่าทิศทางของสงครามการค้า และมาตรการภาษีภายใต้ยุคทรัมป์กำลังเปลี่ยนไปเพราะกลไกถ่วงดุลจากตุลาการสหรัฐ ที่เริ่มมีบทบาทมากขึ้นอย่างชัดเจน ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศาลอุทธรณ์กลางของสหรัฐได้มีคำตัดสิน ที่สะเทือนวงการนั่นคือจากองค์คณะ สิบเอ็ด คนมีถึง เจ็ด คนที่เห็นตรงกันว่าคำสั่งของประธานาธิบดีสหรัฐ ในการกำหนดภาษีนำเข้าสินค้าเกินขอบเขตอำนาจตามกฎหมาย และยังละเมิดหลักการแบ่งแยกอำนาจระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติอย่างชัดเจน ซึ่งถ้าศาลสูงสุดของสหรัฐเห็นด้วยและยืนตามคำตัดสินนี้คำสั่งตั้งกำแพงภาษี ในระดับสูงที่ทรัมป์เคยประกาศจะถูกยกเลิกทั้งหมดทันที โดยเฉพาะการใช้กฎหมาย International Emergency Economic Power Act of หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่เคยเป็นเครื่องมือสำคัญในการขึ้นภาษีนี้หากถูกศาลตัดสินว่าไม่ชอบธรรม มาตรการทั้งหมดที่ออกตามคำสั่งนี้ก็จะถูกลบเลือน ส่งผลให้ผู้นำเข้าสินค้าที่เคยจ่ายภาษีเกินไปก่อนหน้านี้ สามารถเรียกเงินภาษีคืนได้อย่างถูกกฎหมาย ผลลัพธ์ที่ตามมาจากการยกเลิกกำแพงภาษีนี้มีความสำคัญอย่างมาก เพราะจะช่วยกระตุ้นการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกและการค้าระหว่างประเทศ ให้เดินหน้าอย่างเต็มศักยภาพ ซึ่งสิ่งนี้จะกระทบในทางบวกอย่างชัดเจนต่อตลาดส่งออกของไทย และภาพรวมเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศด้วย แต่และนี่คือสิ่งที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงอย่างชัดเจน นั่นคือความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในการเจรจาทางการค้าและเรื่องภาษีระหว่างสหรัฐกับประเทศต่างๆยังคงมีสูง และนี่แหละที่อาจก่อให้เกิดความสั่นคลอนในการทำธุรกรรมการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศ ซึ่งยากจะหลีกเลี่ยงได้ อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์คาดว่าแม้การขึ้นกำแพงภาษีแบบเดิม จะสะดุดแต่อาจมีการผลักดัน มาตรการกีดกัน การค้าใหม่ๆ ผ่านทางรัฐสภาของสหรัฐอเมริกาเพื่อแก้ปัญหาขาดดุลการค้าและปัญหาฐานการคลังอย่างไรก็ดีกฎหมายที่จะออกมานั้น น่าจะมีอัตราภาษีที่ต่ำกว่าเดิม และใช้เวลาพอสมควรกว่าจะผ่านการพิจารณาหากมีการปรับปรุงจริงก็อาจเกิดขึ้นในปีหน้า นอกจากนี้รัฐบาลทรัมป์ยังมีนโยบายเปลี่ยนแปลงระบบการค้าเสรีของโลกจากระบบที่ยึดตามกฎระเบียบ Rule Based ไปสู่การเจรจาแบบ Real Deal Deal Based แต่ก็เจอกับอุปสรรคที่สำคัญ โดยเฉพาะจากกลไกถ่วงดุลของตุลาการที่คอยจำกัดอำนาจฝ่ายบริหารของสหรัฐ ซึ่งทำให้ระบบการค้าเสรีแบบพหุภาคีมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นอีกครั้ง และผลโดยตรงกับบริษัทผู้นำเข้าสินค้าของสหรัฐ ก็คือพวกเขาจะสามารถขอคืนภาษีศุลกากรที่เคยจ่ายไปแล้ว ในขณะที่ยอดภาษีที่เก็บได้จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ ส่วนผู้บริโภคที่เคยถูกบีบให้จ่ายราคาสินค้าที่แพงขึ้น เนื่องจากภาษีก็อาจไม่ได้รับการชดเชยอย่างชัดเจน แต่ในทางกลับกันก็อาจช่วยลดแรงกดดันเรื่อง